สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยจากทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่ 31 มีนาคม 2566 เนาะศุกร์สิ้นเดือนมาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกัน หลายๆท่านก็กำลังเฉลิมฉลองกับเงินเดือนออกก็ นะใช้จ่ายแต่พอดีนะครับยังไงก็ มีช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยเนาะยังต้องเดินทางไปภูมิลำเนาอีกก็นะระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเนาะเนี่ยก็บริหารจัดการดีเด้อพี่น้องอย่าประมาทใช้ชีวิตนะครับ ก่อนจะพบแนวทางเรามาสุดแนวทางวันพฤหัสที่ 30 เนาะเกรงกันไปทั้ง4หน่อยก่อนครับ เฉพาะกิจครับ190 ล่าง 40 พิเศษครับ907 ล่าง 57 ปกติครับ504 ล่าง 32 ปิดท้าย VIP 176 ล่าง 74 นั่น7ล่าง 7 บนเลย นะฮะ0ล่าง 0 บนเลยครับ นะ90 ก็มานอกตารางนะครับ32 มานอกตารางนะจ๊ะ40 04 ก็ แม่เจาะเน้นให้ด้วยเนาะ ทั้งเจาะทั้งเน้นให้ มาตรงรอบปกตินะครับ ทั้ง VIP เอ้ยทั้งเฉพาะกิจและปกติมาตัวเดียวกันเลยเนาะ ในกลุ่มฮานอยแอดย้ำนะครับว่าให้ไปตามเด่น04นะครับ ในกลุ่มฮานอยก็หลายท่านก็ยังคลางแคลงใจไม่กล้ามาแอดย้ำแล้วว่าตัวเดียวอย่าง6336มันยังออกอยู่3วันติดๆเลยกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย เนาะ รอบติดๆกันด้วยท่านอย่าไปคิดอย่าไปชะล่าใจครับนี่คือฮานอยฮะอย่าไปคิดแทนมันเนาะ อ้าวยังไงก็ ขอแสดงความยินดีคนที่ปังนะครับเนาะ วิน190 504 9040 3204ปังปรุเยตามตะพอดีหวยไม่เข้าไม่หลุดนะจ๊ะห้ามพลาดแนวทางลาววันศุกร์ มาดูแนวทางสีดอยมัดรวมในรอบวันศุกร์ที่31มีนาคมนะครับศุกร์สิ้นเดือน มาลุ้นมาเชียร์กันว่าใครจะเฮงจะปังเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครเนาะ วันสิ้นเดือนหลายคนก็กำลัง เริ่มฉลองเฮฮาวันเงินเดือนออกเนาะก็ อ้าวระมัดระวังด้วยนะระบบเศรษฐกิจบ้านเรายังย่ำแย่กว่าปีที่แล้วอีกก็ มีเงินเดือนก็ใช่ว่าจะรอดนะครับก็ระวังเนาะใช้จ่ายแล้วก็ บริหารจัดการกันให้ดีนะครับ น่าจะไตรมาสที่3ของปีนี้เศรษฐกิจถึงจะขยับดีขึ้นเนาะตามที่ ติดตามสถานการณ์ทางตลาดโลกและตลาดเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นทางแบงก์ชาติเขาก็เตือนมาเนาะอ้าวยังไงก็ ไม่ใช่ว่าอยู่ใน สาว เรียกว่าอะไรไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของมนุษย์เงินเดือนก็พลาดได้เหมือนกันก็ระวังให้ดีเนาะอย่าประมาทการใช้ชีวิตครับ มาดูแนวทางฮานอยกันต่อดีกว่าเนาะอ้าว เฉพาะกิจให้75พิเศษให้94ปกติให้01 VP ให้38มา สลับรอบก็ยังใช้ได้ทุกวันนะครับย้ำเสมออย่าฟิกรอบนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเน้นนี่รอบนี้รอบเดียวจะเอาไปรอบอื่นก็ได้นะครับแต่ว่านะตามเด่นก็ตรงรอบกันไปด้วยทุกรอบเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ปกติให้04ก็มาเน้นๆขนาดมีคนบอกว่ามันเฉพาะกิจออกไปแล้วไม่มาหรอกแอดบอกแล้วว่า04ยังไงก็มา ปกติก็ไม่มีใครเชื่อเนาะเชื่อน้อยแต่ไม่เชื่อเยอะ <laughs> อ้าว6701ครับเด่นวันวิ่งรัวๆเมื่อวานวิ่งครบจบทุก4ตัวแล้วมารัวๆด้วยเด่นวันเนาะอ้าวยังไงก็อย่าลืมครับฝากไว้เด่นวันนะครับ นอกตารางก็ติ๊กให้ได้หมดแล้ว880077สายเบิ้ลยังไงก็ห้ามพลาดมาล่าเบิ้ลกัน วันศุกร์เบิ้ลแน่นอนครับ2ทุ่ม3ฝั่งของเราพัฒนา183ครับวาง1058เจาะเน้นให้แล้ว4ตัวให้1ชุดนะครับ3ตัวให้4ชุด เบิ้ล1199ลาวอะไรก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางอ้าวขอให้ปังทั้ง4หน่อยและลาววันศุกร์ยังไงเย็นย่ำนำร่ำรวยกันต่อเนาะอย่าฉลองเงินเดือนจนเพลินอ้าวขอให้ถูกหวยโดยเงินขั้นสวัสดีครับ